อยากบอกว่าคิดถึง เสมอ
น้ำ เดี๋ยวลูกเสิร์ฟโต๊ะนั้นเสร็จแล้วลูกไปตลาดให้แม่หน่อยนะ ได้ อืมน่ารัก ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างลูก
ก็ดีค่ะ อยู่กับพวกเชียร์กี้นี่เหมือนเดิมเลย
อืม อยู่กันมาตั้งแต่ปหนึ่งอ่ะ ไม่เบื่อกันบ้างหรือยังไง
ถึงเบื่อก็คงไปไหนไม่ได้หรอก หน้าตาแบบพวกพี่น้ำมันนะ ไม่มีใครเขาจะอยากคบด้วยหรอก
อืม
โอ๊ย
นี่แม่จะบอกให้นะ คนเราเนี่ยคบกันเนี่ย เราไม่ได้ดูหน้าตากันอย่างเดียวนะลูก
แต่ก็น่าจะดูก่อนอย่างอื่นนี่คะ ที่โชคดีนะคะ ที่แป้งหน้าเหมือนแม่ ถ้าหน้าเหมือนพ่อแบบพี่น้ำแล้วก็ มีหวังโตขึ้นหาแฟนไม่ได้แน่ๆเลย อุ้ย อุ้ย แก
เอ้ยนี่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 พอพอพอ
อุ้ย
โตแล้วนะ ยังทะเลาะกันอยู่ได้ เรานี่ แล้วแป้งก็เหมือนกันทีหลังนะ อย่าล้อพ่ออย่างนี้นะ ถ้าพ่อรู้อ่ะ พ่อเสียใจแย่เลยรู้ไหม
ช่วงที่แล้วเราเราเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องละครไปแล้ว แล้วก็เราทิ้งท้ายไปเกี่ยวกับเรื่องละครขาลงของคุณอุ๋ยนะครับทีนี้เรากลับมาพูดคุยกันต่อว่าหลังจากนั้นแล้วคุณอุ๋ยทำอะไรต่อครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ เราก็ยังไงคะ ก็หลังจากที่ไปกลับมาอ่ากลับมาปีหนึ่งก็ไปเรียนเกี่ยวกับว่า
เรียนอเมริกา อา ค่ะ
ไอ เอ็ม ซี ก็คือการเรียน Integrated Mass Communication เพราะอุ๋ยโตจบนิเทศมา
ครับ
ก็ไปเรียนพวกแบบสื่อผสมผสานนะคะ
อืม
กลับมาก็มาเปิดบริษัท เปิดบริษัทก็ทำเกี่ยวกับด้านทีวีนี่แหละค่ะทำรายการ
ค่ะ
ทำ ทำรายการให้ทางราชการ ทำรายการป้อนทางช่องห้า ช่องเก้า ช่องเจ็ด สารคดี ก็คือทำแทบ แทบทุกช่องอะค่ะ แต่ส่วนมากจะอยู่เบื้องหลัง แล้วบางอันเราก็เป็นพิธีกรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็ส่วนมาก
ซึ่งก็ไม่ได้หายหน้าไปทีเดียว
ไม่ได้หายากแต่อาจว่า เอ่อ ในเรื่องของละครอาจจะหายไปบ้าง เพราะว่า เอ่อ ช่วงนั้นที่รับงานกันตนาที่เป็นพิธีกร อุ๋ยเป็น พี อาร์ ด้วยลืม
ครับพีอาร์กันตนา
ค่ะ
บอกไปว่า
ใช่
เป็น พี อาร์ ปกันตนา
อืม
ฉะนั้นเนี่ยวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยอุ๋ยจะรับงานละครไม่ได้ ไม่ได้ อุ๋ยจะรับได้แต่เสาร์อาทิตย์
ครับ
ดังนั้นมันก็จะเฟดไปบ้าง เพราะว่าบางทีอุ๋ยก็ไปออกกองท้าพิสูจน์เป็น เป็นพิธีกรเอง ก็ค่อยๆเฟดไป
ค่ะ
บาง บางละครติดต่อมาเราก็ไม่ว่างรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วพอ พอมาทำธุรกิจเอง มีครอบครัวท้อง ก็รับไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากรับนะคะ ยังอยากรับอยู่ แต่ตอนนั้นแบบ
มันรักสุขภาพร่างกาย
มันคือเราท้องท้องแล้ว <laughs> มีน้องแล้ว
อืม อาเรามีน้องด้วยน้องใช่ไหมคะ? อืม
รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันเรื่อยๆมันก็เหมือนค่อยๆเฟดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วคุณอุ๋ยรับละครเรื่องสุดท้ายตอนนั้นนะครับจำได้ไหมครับเรื่องอะไร
โอ้โห นานมากนะคะ ของอาปื๊ดอะค่ะ
อัปปือ
ค่ะ
อัครเสนนี
ใช่ใช่ใช่ นานมากแล้วเล่นกับน้องยุ้ย
ครับ
อะไรประมาณนั้นนะคะ เล่นกับน้องยุ้ยนาน นั่นคือเรื่องสุดท้ายเลยจริงๆใช่
ก่อนที่จะมาอยู่เบื้องหน้าแล้วก็ไปอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ อยู่เบื้องหน้าบ้าง อยู่เบื้องหลังบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พี่อุ๋ยห่างหายจาก เอ่อ เรียกว่าวงการบันเทิงเลยจริง ๆ กับ กับการแสดงเนี่ยกี่ปีคะ?
เดี๋ยวก่อนเนาะ จริงๆนะพี่กลับมาเล่นนิดนึงเนาะนิดนึงเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเป็นหนังใหญ่
อืมนิดหนึ่ง
หนังใหญ่
อ
ที่เขาได้ร้
ใช่
า
อยล้านนะคะเล่น
เล่นเป็นคุณแม่
คุณแม่นางเอก
สิ่งเล็ก ๆที่เรียกว่ารัก
คุณแม่นางเอก
อา
คุณ
ใช่คุณแม่
ค่ะ
แม่น้องใบเฟิร์น
น้องใบเฟิร์นใช่ค่ะเล่นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็
แล้วก็ไม่มีก็มีมีมีคุณแม่ของน้องออมเนาะเรื่อง Yes or No
อืม
ค่ะก็เป็นสองภาคค่ะก็คือแค่แบบว่ารับเชิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็นิดนิด นิดนิดๆครับ
โดยประมาณ
แต่ละครไม่มีนะครับ
ละครไม่มีค่ะ
ครับอืมแล้วช่วงนั้นมีคนบอกว่าที่ลาวงการเนี่ยเพราะเกี่ยวกับเรื่องจะไปแต่งงานอะไรอย่างนี้
คือจริงๆแล้วอะไม่ได้ลาวงการนะคะก็ยังแบบว่ายังยังอาจจะว่าจังหวะ
ครับ
พอมีบทมาให้เราเล่นเราก็รับไม่ได้พอแบบคลอดน้องมีบทที่กันตนาส่งมาให้ตอนนั้นน้องยังไม่ขวบเลยอ่ะก็ต้องไปอยู่ต่าง
ครับ
อืม
จังหวัดไปต่างจังหวัดเราก็ไปไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ อืม ต้องดูแลลูกเนาะ
ก็เราก็ต้องดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คิดว่าเวลาและจังหวะเนี่ยมันไม่แมทช์กันก็เลยทำให้เรายังไม่ได้มีโอกาสที่
อืม ครับ
จะเล่นอย่างหนังใหญ่เนี่ยที่ทางพี่เพชรติดต่อมาเรื่องสิ่งเล็กๆก็พอดีว่างเขาบอกว่าไปถือว่าไปเที่ยวเ
ค่ะ
ครับ
พชรบุรีห้าวันถ่ายก็สนุกมากค่ะ
และช่วงตอนที่เลิกเล่นละครแล้วมาใช้ชีวิตครอบครัวอยู่กับครอบครัวเนี่ยครับไม่คิดถึงบ้างเหรอครับ
ก็มีบ้างนะคะแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้หายไปจากวงการเลยเพราะว่าก็ยังมีถ่ายรายการอัดรายการกันอยู่ใช่ใช่
ยังมีเบื้องหลัง อะไรอย่างงี้อยู่ ก็เหมือนเรา เอ๊ะ เรายังอยู่ในวงการอะไรอยู่อืม
ใช่ใช่ยังอยู่ในวงการอยู่เราก็รู้สึกว่าแต่เพียงแต่ว่า
แต่แค่ คนไม่เห็นหน้าที่แค่หน้าจอเท่านั้นเองใช่ค่ะ
ใช่ไม่เห็นหน้าจอที่ว่าเราออกมาเล่นเป็นละครเป็นบทบาทนู้นบทบาทนี้ตอนนี้ก็แบบว่าเออคิดถึง
อืม
พอสมควรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าจังหวะและโอกาสอย่างเงี้ยมันไม่แมทช์กันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วแฟนๆเจอหน้าไม่ถามเหรอครับว่าทำไมไม่เล่นอะไรอย่างนี้
ก็มีค่ะ มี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 ถามเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะว่าเออยังอยากเห็นเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยบอกโอ้เล่นอยู่ตอนนี้ก็เป็นแม่แล้ว
อืม
<chuckles> ดีเขาไม่ให้เป็นยายก็ดีแล้ว
<chuckles> ครับ
โอ้โฮแต่ยัง
<chuckles>
<chuckles>
สวยอยู่เลยนะคะจริงๆ confirm ค่ะ <laughs>
โอ๊ยขอบคุณ ไม่ยอมไม่ยอมห้ามห้ามแก่เด็ดขาดแก่ไม่ได้
ครับ
<chuckles>
ผันตัวเองมาอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังตั้งบริษัทของตัวเองเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีปัญหามีอุปสรรคอะไรเยอะไหมครับ
ไม่ไม่เลยค่ะ
smooth หมดเลยนะครับ
ก็ดีค่ะก็แบบว่าได้เพื่อนร่วมงานที่ดีอะค่ะเราก็คือมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยแต่ว่ากับในในในเนื้องานอะนะคะ
อืม อืม
เพราะว่าพอมาอยู่เบื้องหลังก็โอ้เหนื่อยเหมือนกันเนาะคนทำเบื้องหลังก็เหนื่อยนะไหนจะหาโฆษณาไหนจะทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันแต่ก็สนุกอะค่ะ
ครับ ครับแล้วด้วยความเป็นดาราของเรานี่เวลาไปหาโฆษณานี่ไม่ง่ายขึ้นเหรอครับ
ก็อีกแบบหนึ่ง ก็ดีค่ะก็ก็เรียกได้ว่าก็เขาเรียกว่าเป็นโอกาสที่ที่ดีกว่าอื่นคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
คนอื่น
อืม
ใช่ก็คือเราก็ได้รับเอ่อการต้อนรับที่ดีจากผู้สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ และงานสองอย่างด้านหน้าด้านหลังเนี่ยครับคิดว่าอะไรยากกว่ากันนะครับเบื้องหน้าเบื้องหลัง
คิดว่าเหรอคะ
อืม
แต่ความรู้สึกของคุณอุ๋ยเลย
ค่ะ
ก็คนละแบบนะ
อืม
สนุกคนละอย่างกันเลยใช่ไหม
คนละแบบค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเผื่อเบื้องหน้าก็ ก็ก็แต่อุ๋ยว่าเบื้องหน้าก็สบายดีนะ
คือเล่นอย่างเดียวไม่ต้องรับผิดชอบ่มาก
อืมคือเล่นแล้วจบใช แต่เบื้องหลังมันมีหลายปัจจัยมากอะค่ะไหนจะเอ่อผู้ร่วมทีมไหนจะเรื่องของสปอนเซอร์ไหนจะเรื่องของการหาเวลาเพื่อออกอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม เราต้องจัดหาแบบว่ามันปวดหัวกับเบื้องหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะแล้ว ใช่มันคือเหมือนจับปูใส่กระด้งเขย่ารวมกันให้มันออกมาชิ้นงานหนึ่งที่แบบ
อืม อืม
ให้มันสมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตนะคะถามถึงลูกๆของพี่หน่อยอะค่ะเอ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
ค่ะ เก้าขวบค่ะ
เก้าขวบ
เก้าขวบ
คุณแม่ยังสาวอะ
เก้าขวบแล้ว
ใช่ ผู้ชายผู้หญิงอะครับ
<laughs> อืม
ผู้ชายค่ะ
ครับน้อง
เนาะชื่อจูเลียสค่ะ
จูเลียต
อืม
อืม
เก้าขวบ
ได้ข่าวว่าคุณพี่ติดลูกมากๆใช่ไหมคะอุ๊ยติดลูก่มาก
ติดติดค่ะติดมาก ใช ไปพกไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม วันนี้มาไหมคะ
วันนี้ไม่มาวันนี้ให้คุณยายไปรับก็ก็ยังใช้ชีวิตส่วนมากคือนอกเหนือจากงานก็จะแบบรับส่งลูกพาลูกไปเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนคุณแม่ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มา อ๋อค่ะ อืม
อืม แล้วทุกวันเนี้ยครับเอ่อคุณอุ๋ยมีความสุขกับทั้งงานและทั้งลูกใช่ไหมครับมีหลักในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ อืมคือหลักในการดำเนินชีวิตอุ๋ยว่า ก็พยายามทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าเราจะดูเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆสมัยเนี้ยบางทีพ่อแม่ทำงานเยอะเนาะ
อืม
ครับ
ไม่มีเวลาอยู่กับลูกแล้วก็บ่นว่าลูกไม่ดีอย่างงู้นอย่างงั้นอย่างนี้คือ
ใช่ค่ะ อืม
เราก็ต้องเป็นต้นแบบให้ลูกอะนะคะแล้วก็การที่เราเลี้ยงลูกอยู่กับลูกอย่างเงี้ยบางทีทำงานด้วยบางทีก็จะเกิดความเครียดดังนั้นเนี่ยเวลาที่หลักการใช้ชีวิตอุ๋ยคือเวลาที่มีปัญหาเวลาที่ทุกปัญหาเข้ามาเนี่ยก็จะแบบเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปก็
อืมค่ะ
ครับ
แบบว่าเหมือนคือกึ่งกึ่งปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้ให้ให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ครับ
เป็นคุณแม่ที่น่ารักมาก
ใช
อ่า
่
<laughs>
วิแต่เวลาดุก็น่ากลัวอยู่นะเออมันก็มีมีบ้างมีบ้างคนเราเนาะมนุษย์มีอารมณ์โกรธอะไรอย่างนี้ก็มีบ้าง
ดุเหมือนกันเหรอคะ <laughs> อืม
ครับ
น้องดื้อไหมอะคะ
นิดนึง
อืมซนตามประสาเด็ก
ไม่ไม่ไม่มากค่ะแต่พูดพูดเก่งอะไรอย่างนี้
พูดเก่งอืมก็แบบคุณแม่ถึงติดไงคะ <laughs>
ติดมากๆเลย
ตามใจด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เลี้ยงแบบตามใจด้วยเปล่าครับ
ก็ไม่ค่อยนะคะไม่ค่อยเลยเลี้ยงแบบเขาเรียกว่าไงอะมีเหตุและมีผล
ครับ
ค่ะ
ค่ะช่วงหน้านะคะเรากลับมาติดตามชีวิตของเธอกันต่อค่ะกับรายการคิดถึงเสมอค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมนะคะใส่ใจในเรื่องของการกินนะคะนอกจากเราจะมีสุขภาพที่ดีแล้วยังช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาที่บ้านใส่ใจนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งหน่วยเล็กๆนะคะของกลุ่มคนรักโลกนะคะที่นี่เขาจะมีอาหารสุขภาพแบบง่ายๆมากๆเลยนะคะเป็นพวกผักพื้นบ้านและยังมีกิจกรรมดีๆสำหรับเด็กๆอย่างคนในกรุงเทพด้วยเพราะที่นี่นะคะจะสอนให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์เรื่องระบบนิเวศแล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะมีอะไรดีๆอีกมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับคุณอ้อมกันเลยค่ะก็คิดว่า การทำงานไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังมันก็เป็นการทำงานเรื่องเป็นทีมอะนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ในเรื่องของเขาเรียกว่าการตรงเวลาในในฐานะนักแสดงเนี่ยเรื่องตรงเวลาเนี่ยสำคัญอย่างที่ทราบนะคะแล้วก็ความรับผิดชอบเบื้องหลังก็เช่นกันนะคะก็ต้องทำงานเป็นทีมก็อาจจะมีความเห็นอะไรไม่ตรงกันบ้างอะนะคะเราก็ต้องแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบื้องหน้าก็ให้โอกาสอะไรหลายๆอย่างในในการที่เราก้าวเข้ามาสู่เป็นนักแสดงเนี่ยก็ได้เปิดโอกาสหลายๆอย่างในการทำในเรื่องของธุรกิจแล้วก็โอกาสที่ที่เราอาจจะไม่ได้รับเลยถ้าเราไม่ได้เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อืมสำคัญค่ะ ค่ะ อืม ใช่ไหมคะอืมค่ะ อืม ค่ะ อืม
อยากบอกว่าคิดถึงเสมอ